นี่จ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า วันนี้ยายพินมาบึงบัวอีกแล้วนะ มาหาเก็บดอกสโหน่ไปกินจ้ะ ดอกสโหน่ว่าถ้าอยู่ติดน้ำอ่ะดอกมันจะใหญ่จ้ะถ้าอยู่บนแห้งอ่ะดอกมันจะเล็กๆมันจะไม่หวานเวลาผัดเนี่ยเห็นไหม ช่อมันจะใหญ่มากเลย มาเก็บสโหน่แล้วก็เก็บบัวไปกินจ้ะอยู่บ้านนอกไม่ต้องใช้ตังค์นะจ๊ะ ถึงจะมีรายได้น้อยแต่ก็รายจ่ายมันก็น้อยลงจ้ะ บึงบัวยายพินมาประจำมาจ้ะ ได้ฝักบัวหลายฝักอยู่ ดักบัวอยู่ไหนนะ ได้ฝักบัวหลายฝักแล้วก็ได้อันนี้ ได้ดอกสโหน่ไปกินจ้ะ ชีวิตคนบ้านนอกเนาะมีอะไรก็กินกันไปเถอะ เจอหมาป่า ขึ้นมาเจอหมาป่า ไม่ใช่หมาป่าล้อเล่น เป็นหมาบ้านคนทุ่งใหญ่ยี่สิบสามสิบไร่น่ะ แต่รถน้องชายยายพินอยู่ข้างหน้าน่ะ อันนี้รถยายพินแล้วก็รถน้อง เฮ้ย ไม่ได้มาขโมยของหรอก เยอะจ้ะ เต็มเต็มทุ่งเลยนะดอกสโหน่กับไอเนี่ย กับฝักบัว ได้ละ เหนื่อยมากเลย เอาไปแค่พอกินพอ ดูข้าวปีนี้ข้าวราคาดีชาวนาหน้าใสเลยนะ ข้าวราคาแพงปีนี้ เมื่อกี้ลงตรงโน้นหาฝักบัว แต่เก็บดอกสโหน่ไม่ได้ดอกสโหน่มันแห้งมันจะไม่ค่อยอร่อยจ้ะ ดอกสโหน่ต้องเก็บในน้ำ แห่น้องชายยายพินเก็บดอกสโหน่ให้มั้งน่ะไปไปดูสิ อันนี้ดอกสโหน่ที่น้องชายเก็บไว้ให้เนี่ย <laughs> ยายพินจะรู้ว่าน้องชายยายพินจะมานี่ประมาณสี่โมงกว่าๆ <laughs> เก็บไว้แบบนี้เลยพี่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยลงไปเก็บ <laughs> ขโมยวันก่อนขโมยปลาวันนี้ขโมยดอกสโหน่ แสดงว่าได้ปลาเยอะหนักๆไป ไปดูที่ ได้ปลาได้เยอะได้หลายตัวไหม ได้หลายตัวไหม ทำฮะ มาหาดอกสโหน่หาฝักบัวกิน พอแล้วได้ดอกสโหน่ไปกำหนึ่งไปเก็บตรงโน้นดอกสโหน่ต้องเก็บบนในน้ำแต่ <laughs> ได้เยอะไหม เพราะตาน้องชายเก็บดอกสโหน่ให้กำกลัวมาตายในหนองตายแล้วคนกลัวผีมาหาปลาไม่ได้อีก ไม่ใช่ห่วงพี่นะห่วงคนหาปลา
บัวนาราคาตกกันดิ
นี่ว่านาละขนาดได้เยอะไหม เฮ้ยได้หลายตัวนี่วะเปิดดิส่องดิ ไม่เอาว่าขี้เกียจ
เซลฟี่ไง
ขี้เกียจทำ
ตัวเล็ก
วู้ ตัวเล็กกว่านี้ได้ตัวเล็ก อันนี้ไม่ได้ตัวใหญ่เลย
ตัวน้อย
อืมไม่เอาทำอะไรกิน ตัวเล็ก กินปลาน้องชาย
เมื่อวานได้โดมาจากหนองแดงสามโลขายทยัน แล้วเข้าก็คงไป
เจอคนหาปลา หาปลาก็น้องน้องกับพี่ยายวินนะ ญาติกันทั้งนั้นแหละ
อ่านี่ก็ของจานอยู่ในน้ำ
<laughs> น้องน้องชายยายพินเก็บดอกสโหน่ให้บอกเก็บให้มันนะเดี๋ยวมันล้มตกน้ำไปเดี๋ยวตายเดี๋ยวจะกลัวผีมาหาปลาลำบากอีก
ลงน้ำได้นะ ว่าอาจารย์ลงไม่ลงได้ผมก็ไม่เฮ้ยไม่เคยเห็นนะ
ไปเดี๋ยวไปเที่ยวตลาดนัดก่อนพอละได้แล้ว มันมีความสุขจริงๆนะการอยู่บ้านทุ่งอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองมากันเถอะ ไม่มีตังค์ก็อยู่ได้แล้วออกมานอกทุ่งเนี่ยเจอเขาขอปลาตัวหนึ่งขอเก็บผักไปพอกินแล้ว ไงเห็นไหม แค่นี้ยายพินก็พอกินละ สวยงามไหมเนี่ยเดี๋ยวขอ เอาไปอย่างนี้แหละ เอาไปให้หลานเด็ด เท่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย เอากลับไปทั้งอย่างนี้เลยเนี่ย สวยงามไหม